สวัสดีค่ะ สิงเหนียนควายเลอค่ะ ยิกยิกเกียหอยิกกวยกวยเกียหอกวยซีซีเกียหอซีนีนี่เกียตัวอุงค่ะ สวัสดีตรุษจีนเป็นทางการนะคะ กับอาจารย์บ๊อบบี้ค่ะ ตัวแม่สายมู วันนี้นะคะ อาจารย์เปิดปีกับคำดีๆวลีดีๆคำอวยพรดีๆ ให้กับทุกๆท่านค่ะสำหรับปีกระต่ายมงคลค่ะ วันนี้อาจารย์เปิดปีด้วยพลังแห่งอะไรรู้ไหมคะ วันเวลาเลิกผาและนาที ทุกคนทราบไหมคะว่า วันเวลาเลิกผาและนาที มันส่งผลให้เรามั่งมีร่ำรวย รุ่งเรือง สมบูรณ์ รุ่งโรจน์กับแต่ละปี แล้วในแต่ละปี มันก็จะมีทริคดีๆ ในพลังดีๆ ของวันเวลาเลิกผาและนาทีทำให้เรารุ่งเรือง ร่ำรวย มั่นคง มั่นคั่ง ด้วยพลังแห่งความปังของเวลา แต่อย่าลืมจะปังได้ดีๆ ต้องเจออาจารย์บ๊อบบี้ปังอรังและทำให้ร่ำรวยด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน แล้วมาเรียนรู้กันว่าเราจะทำยังไงให้มันปังแบบอาจารย์บ๊อบบี้ ปังค่ะปังปังไม่ไหวแล้วแม่กับอาจารย์บ๊อบบี้ เรามาเรียนรู้พลังดีๆ กับคำว่าเวลาดีๆ พารวยกับอาจารย์บ๊อบบี้อีกสักครั้งนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ